สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
พาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วเด้อจ้า หามาทำกินเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
นี่ ได้ ยายสิมาหมกเขียดเด้อจ้าเด้อ นี่หมกเขียด
ใส่ดอกหอมพี่น้อง
นี่หมกเขียด เขียดยายแวะไว้แล้ว ล้างไว้แล้ว สะอาดแล้ว นี่ก็ใส่กับผักดอกหอมเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิหมกแซ่บๆ ไปเลย พี่น้อง เอา บัดนี้ยายก็สิเฮ็ดซอยตาทอง ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า เอา ยายก็สิมาเฮ็ดซอยตาทองเด้อจ้าเด้อนี่ ซอยหอม นี่พี่น้อง ซอยจังซี่เนาะ
นี่มีดอันสั้นๆ ก็เอามา
นะ <laughs> มีมีดอันสั้นๆ นะ พี่น้อง หมกแซ่บๆ เลย ของยากหลายเนาะ ซอยกันเนาะพี่น้อง ตาทองสับปลาทู กับตำบักพริก แซ่บๆ ไปเลย <laughs> มา มา ไปช่วยกันเถอะ เว้ย หมกใส่ดอกหอมหวาน แซ่บๆ เลยมื้อนี้ เออ เดี๋ยวไก่ เดี๋ยวปลาซอย ซอยกัน จะได้กินเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ล้างมาแล้วสะอาดแล้ว โอ้ น้ำยังมีอยู่ ดอกผักนี่ แจ่วก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ตาทองมักแจ่วกับป่นเนาะพี่น้อง ดอกผักซื้อมา จ้า ได้อยู่ หาแถวบ้านมา พี่น้องมาถามเด้อจ้าเด้อ ยายแต๋วมาถาม บ่ได้หลายบ่ วันนี้ตาทองซอย
ซอยแล้วก็สิ
ขิงไข่เด้อจ้าเด้อ ยายก็ซอยผักแล้วแล้วนะ ยายซอยผักแล้วแล้ว ตาทองก็สิตำบักพริกบัดนี้
โอ้ย มีวันเนาะพี่น้องเนาะ
ตาทองตำบักพริก ใส่ครกลงไปละติเฒ่า
ใส่ครกแล้ว
เออ ตำ ไป
ใส่เด้อพี่น้องเด้อ
ตำพริกแล้วก็ใส่ตะไคร้
เกลือกับเพาะเขาก็บ่ได้เอามา ใส่กระชายเด้อพี่น้อง บัดนี้
กระชาย กระชอน ยายก็สิบิดเด้อจ้าเด้อ บิดผักอีตู่ บิดผักอีตู่ใส่จ้าเนาะ
หัวหอม
โอ้ย ย่างหนักหอมดีเลย เออ ขาก็พูดบ่ได้ อ๋อ แล้วล่ะ
ใส่ปี
ใส่กะปิ
ใส่ปีหน่อยหนึ่งด้วยพี่น้อง ใส่ปลาทู
ลงไป ใส่ปลาทูผักลงไปแล้วก็ตำตำยั่วยั่วกะปิ โอ้ หอมดี
โคตรปลาทูแล้วเด้อพี่น้อง ให้ยายคนมันนี่
นี่คนไว้ยาย
บัดนี้
ให้มันเข้ากันก่อนที่จะได้ปรุง
ยายก็สิตีไข่
ตีไข่ใส่ ตีใส่นี่ <laughs> จ้า ตีไข่สองหน่วย สามหน่วย ใส่แล้วก็เนาะพี่น้อง จังสิได้เอาใส่เขียด สี่หน่วยพี่น้อง คนเข้ากัน คนเข้ากัน สูตรยาย แล้วแล้วพี่น้อง แล้วก็จะค่อยปรุง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง ใส่ส้มบักขาม อันนี้จ้ะ คน เพื่อ
โอ้ย ต้องใส่กะละมังอยู่ดอกเนาะพี่น้อง
เอากะละมังมาติล่ะ
ก็แนวนี้ กะละมังขาว
ลุกแล้วมา
มันคนง่าย
มัน เอา
เปลี่ยนหม้อก่อนเด้อพี่น้อง
เทลง โอ้ย เป็นกะละมังเลยพี่น้อง
เอา บังนะ
จ้า
เอา ให้ยายกวดใส่เลย เอา เอาสิคนก่อน
ใส่อันนี้เด้อ ใส่
บักพร้าวกล่องพี่น้อง
บักพร้าวกล่องเด้อจ้าเด้อนี่
ใส่กะทิกล่อง
เออ กะทิบ้านมื้อล่ะ <laughs> นี่พี่น้อง ใส่หมดบ่เฒ่า พอเนาะ
เอาแล้วแต่
อีกตัวหนึ่ง เอาใส่มาอีก เอา เอาพี่น้อง เอา นี่
โอ้
พอ ใส่หลายแซ่บหลาย มันหลาย <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อย เออ พี่น้อง เอาหยังน้องพุ่น
กับเขียดพี่น้อง นางลักขนมใส่เอา
นางลักเอาใส่แบบนี้เนาะ พี่น้องบ่ต้องใส่ดอก ใส่เลย
ใส่ของ
เดี๋ยวตัก
ตัวพุ่น
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าเก่า
เอาแล้วล่ะ
เอาแล้วล่ะพี่น้อง
ได้บัด
เอาพี่น้อง ป๊าด กินแต่ผักมันเด้อพี่น้อง
นั่นแหละมันมีวิตามิน
หมกใหญ่ๆ กินหมกเดียวอิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หมกหางเลย นี่พี่น้อง หางตองเลย นี่หมกหนึ่ง เอาตัวนี้แช่ หยังเขาเอิ้นนี่แม่เฒ่า
ใบยอ
ใบยอ ใส่หลายๆ มันแซ่บหลาย
เป็นยา
คนมักเป็นยาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หมกเทื่อเดียวอิ่ม อู้แหน่ลง ใส่ลูกโดดสามหน่วย ใส่พริก แตกแล้วว่า เนาะ นี่ หมกยาย นี่ ยายต้องหมกใหญ่ๆ บ่ได้หมกไปขาย หมกแจก <laughs> หมกแจกพี่แจกน้องเนาะพี่น้องเนาะ หมกใหญ่ๆ สิแหละมันสิแซ่บ เฮ็ดบ้านๆ เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดยาย นี่
ยาก
คิดจั่งใดเดี๋ยวผมว่า
เฮ็ดคนเดียว
ป๊าด พี่น้อง เออ มา มาเอาเด้อยายเด้อ ทุกผู้ทุกคนนี่ อุ้ย เนี่ยลงบ่พริก พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่เด้อ แตก
หมกใหญ่ๆ
เออ เฮ็ดหมกใหญ่ๆ เลยพี่น้องเด้อ
หมกใหญ่ๆ กินอิ่มครอบครัว
เออ เอาไปแจกครอบครัวละหมกเนาะพี่น้องเนาะ แจกพี่สาวน้องสาว นี่ครอบครัวละหมกเลย อุ้ย ในหลง บักพริกอ่อน น้องหามาก็เอามาทำกิน แจกพี่แจกน้อง กินด้วยกัน นี่ เออ พี่น้อง หมกสุดท้าย ไปจ้าเด้อ หมกสุดท้าย ยายทวดเรามานั่งเป็นกำลังใจให้ <laughs> เออ เอา แล้ว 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 พี่น้อง แล้ว แล้ว นี่ ป๊าดหมก ป๊าดหมก มื้อนี้หลงบักพริก <laughs> หลงหน้าหลงหลังเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แล้ว ไป ไปนึ่งได้แล้วพี่น้อง สุกแล้วยายกะสิแกะกินข้าวเนาะจ้าเนาะ นี่ สุกแล้ว สวัสดีจ้า มาเลยจ้า กินข้าวนี่ นี่มาเด้อ มากินกับยายเด้อนี่ เปิดมีดเนาะจ้าเนาะ
เปิดห่อหมกพี่น้อง บ่แม่นเปิดมีด
<laughs> มา มา มื้อนี้มากินกับยาย นี่พี่น้อง เทลงออกเลยเนาะ เทลงเลยเนาะ เปิดพี่น้อง
เป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง มันน้ำลายไหล
มา
เปิดออกก็น้ำลายไหลเลยพี่น้อง
มาพี่น้องมา เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ตักข้าวให้ตาทองก่อน เอาตาทอง เอา มา มา มาเอาในยายเด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคน
มากินแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ป่นปลาแห้งยาย
ฮะ
เอา จ้ามา เอาใส่ถ้วยขยะไว้
สวัสดีครับ
มา มาพี่น้องมา หันมาทางพี้ติล่ะ
ก็หันมาตัว
เปิดเอาใหญ่เด้อ
ลักษณะ
เปิด แซ่บๆ ห่อหนึ่งกินอันนี้เลย ไปปิดดีล่ะ แซ่บๆ มา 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 ทุกคน ทุกคน
อะไรเนี่ย
ตัวนี้ผักบุ้งสินเอามาแต่เฮือนน้องสาวเนาะพี่น้องเนาะ น้องสาวกินน้ำหมกเขา โอ้ย กระสอบให้ข่อยก็สองอันพุ้นนะ เออ พี่น้อง แซ่บแซ่บ
คนอยากได้หลายเนาะ ก็เอาไปว่า
หมกเขียด ใส่ใบหอม กับดอกหอม หวานหวานพี่น้อง มามา ทุกผู้ทุกคนแฟนคลับ อยู่ในประเทศ <laughs> อยู่เมืองนอกแล้วอยากจะแพ้นี่เนี่ยเนาะ อันนี้อีสานบ้านเฮา แซ่บดี
อยู่ไสเพิ่นก็อยากหมดแหละ ผู้เพิ่นเคยกิน อยู่บ้านนอกเฮา
เป็นของเพิ่นกิน คนเพิ่นมักก็มัก คนเพิ่นบ่มักก็บ่มักเนาะเขาเนาะ
คนบ่มักก็บ่มัก
แต่อีสานบ้านเฮากินแบบนี้เลยจ้ะ หวาน หมกเดียว นี่กันเลย เท้าเขา เออ แซ่บ ตัวนี้ป่น ป่นปลาหอม มันจะสองถ้วยนะ เรื่อง
เอาอีกก่อน ไปที่ละข้อที่หนึ่งพี่น้อง
ยายกะกินอ่าง <laughs> หมกเขียดไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ให้แฟนคลับอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า แล้วก็ติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
<laughs> อุ้ย จะโทษเป็นลูกไป